ท่านนี้รออยู่แล้วนะฮะ
รออยู่
พอผมเกริ่นเรื่องของการเปิดใจ
ค่ะ
Miss Thailand World 2023 ที่แรกที่นี่
อืม ค่ะ
ค่ะ
ช่อง 7 HD ยังไงฮะคุณปุ๊ก
คันปากเลยคือเรา
ทำไม
ทำไม
อยากจะจีบทั้งสามสาวมาบันเทิงวาไรตี้แต่
เออ
แล้วไง
เราช้ากว่าเขา
อ้าวช้ากว่าใครกัน
สู้เขาไม่ได้สู้พี่ทินไม่ได้ไงคะ
เขาคือ
ทำไมครับ
แหมก็เป็นพิธีกรอยู่บนเวทีก็คงจีบมาก่อนมาออกถกไม่เถียงแทนเลย
เออ ปาดหน้า
ปาดหน้าเค้กแต่อย่างว่าบันเทิงวาไรตี้ของหนูมันสั้นไงใครจะไปสู้ถกไม่เถียงพี่
อันนี้ ฮะ
อุ๊ยน้อยใจ
ได้
น้อยใจบ่นใหญ่ <chuckles>
น้อยใจนิดนึงนะคะ
ครับ
แน่นอนยังไม่อยาก move on จากการแข่งขันนะคะ
ค่ะ อืม
ฮะ
Miss Thailand World 2023 นะวันนี้ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันด้วยแต่ว่าพี่ทินน่าจะแบบได้บรรยากาศมากกว่าแน่นอนเพราะว่าได้เชียร์อยู่ข้างๆสาวๆหรือพี่ปุ้มเองสาวชุดดำเมื่อวานก็สวยนะคะ
ครับ
ดูแบบหน้าเวที โอ้โฮ สาว ๆ สวย ๆ เต็มตาจริง ๆเลย
เกาะติดเลยทั้งเรื่องของความสามารถอะไรต่างๆนึกว่าจะขึ้นไปร้องเพลงกับเขาสักเพลงหนึ่ง
โอ๊ย กลัวเลยเวลาค่ะ ร้องเก่งด้วยไง
ปีหน้าปีหน้าปีหน้า
ปีหน้าใช่ไหมคะ
ครับปีหน้าไม่ได้ร้อง
ไม่ได้หรอก
ครับ
นึกว่าจะคนนึงขึ้นไปร้องเพลงอีกคนนึงจะไปประกวดเองด้วยแล้วนะ
เออ
แต่เชื่อว่าหลายคนก็ยังไม่อยาก move on เหมือนกันนะคะคุณผู้ชมสำหรับการประกวดที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ในรอบ final นะคะที่ Palladium Hall โรงแรม The Mercury ประตูน้ำนั่นเองต้องบอกว่าทั้ง 20 สาวงามทั้งสวยแล้วก็ความสามารถเนี่ยเมื่อวานขนกันมาแบบจัดเต็มจริงๆแล้วก็การประกวดนะคะแสงสีเสียงอลังการชนิดที่ว่าแฟนๆนางงามบอกเลยว่าไม่ผิดหวังนะคะคุณผู้ชมแล้วก็สำหรับสาวงามที่คว้าตำแหน่ง Miss Thailand World 2023 ไปครองได้สำเร็จแน่นอนทุกคนทราบกันอยู่แล้วนะคะ MTW09 ขนม ทารีน่า โบเทสนั่นเองที่เธอมาพร้อมกับสโลแกนที่พูดมาตลอดว่ามงฟ้ามาแน่แล้วมาแน่จริงๆนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเธอก็ทำผลงานได้ดีมาตลอดมาตั้งแต่ช่วงเก็บตัวเลยจนถึงรอบพิเศษต่างๆต้องบอกว่าเป็นคนที่คว้ารางวัลไปเยอะมาก Fast Track นี่คว้าไป2ตั๋วเลยทีเดียวนะคะส่วนรางวัลพิเศษเนี่ยก็อีก4รางวัลเลยนะรวมไปถึงรอบตัดสินเมื่อวานก็ทำผลงานได้ดีมากคือทุกคนเนี่ยสวยทุกชุดไม่ว่าจะเป็นชุดราตรีหรือว่าชุดสูทโอ้โหเรียกว่าสมมงตรงคอนเซปต์จริงๆนะคะส่วนรองชนะเลิศอันดับที่1นะคะก็คือ MTW02 เฟิร์นวรังคณาสิริสถาพรทรัพย์แล้วก็รองชนะเลิศอันดับที่2นะคะ MTW20 พลอยวลินแสนชัยนะคะบอกเลยว่าสาวๆ Miss Thailand World ปีนี้สวยแซ่บ strong ค่ะขอ confirm เลยนะคะแล้วก็อย่างที่บอกพี่ทีมจีบมาเรียบร้อยเดี๋ยว3สาวอันดับที่1ถึงอันดับที่3จะมาพูดคุยกันแบบ ลึกเลยกับเรื่องเบื้องหลังต่างๆความรู้สึกต่างๆกับการประกวดในครั้งนี้นะคะแล้วก็อีกหนึ่งสีสันในงานนี้ที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะเป็นสีสันของงานเลยก็คือกองเชียร์คุณผู้ชมด้อมต่างๆของนางงามนะคะที่เขายกขบวนกันมาเชียร์แบบโอ้โหเสียงเชียร์การแต่งตัวมีสายสะพายมีมงกุฎกันมาแบบเชียร์สุดใจจริงๆเลยนะคะทำให้เวที Miss Thailand World ปีนี้คึกคักมากๆเดี๋ยวเราย้อนไปดูภาพในวินาทีจับมือลุ้นมงกันอีกสักรอบหนึ่งค่ะ
กันครับหนึ่งในนี้จะเป็น Miss Thailand World 2023 เป็นตัวแทนประเทศไทย TW 09 ครับ
นี่แหละค่ะวินาทีแห่งความสำเร็จนะคะเพราะว่าน้องก็บอกตลอดเวลาว่าน้องมีความพยายามแล้วก็ไม่ย่อท้อเพื่อจะตามฝันแล้วก็วันนี้ความฝันเป็นจริงแล้วกับตำแหน่ง Miss Thailand World 2023 ขนม ทารีน่า โบเทสนั่นเองนะคะแต่ว่าอันนี้เนี่ยยังไม่ได้ถือว่าเป็นเส้นชัยแล้วนะเพราะว่าอันนี้ต้องเรียกว่าเป็นบันไดก้าวแรกไปสู่มงฟ้าเพราะว่าเป้าหมายของเธอก็คืออยากจะเป็นคนแรกคนไทยนะคะที่คว้ามงฟ้ามาให้กับพวกเราชาวไทยนะก็เธอจะต้องเดินทางไปประกวด Miss World 2023 ในวันเสาร์ที่ 18 พฤศจิกายนนี้นะคะเพื่อที่จะทำกิจกรรมเก็บตัวกับทางกองประกวด Miss World ที่กรุงเดลีประเทศอินเดียนั่นเองแล้วก็จะประกวดในรอบ final เนี่ยวันเสาร์ที่ 16 ธันวาคม 2566 เพราะฉะนั้นทุกคนค่ะส่งแรงใจแรงเชียร์กันต่อนะคะยังไม่หมดภารกิจชาวด้อมของเราเชียร์น้องไปให้ถึงมงฟ้ากันเลยนะคะแล้วก็เมื่อคืนนี้เนี่ยยังมีรางวัลพิเศษอีกหลากหลายรางวัลหนึ่งในนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเป็นรางวัลแห่งโอกาสที่อาจจะพลิกชีวิตเลยก็ได้สำหรับรางวัล Rising Star นะคะของช่อง 7 HD กับเงินรางวัลมูลค่า 30,000 บาทและสายสะพายรวมไปถึงการเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงสังกัดช่อง 7 HD 1 ปีเลยนะคะแล้วก็สาวงามที่คว้ารางวัลนี้ไปครองก็คือ MTW05 หมูแฮมนั่นเองนะคะต้องบอกว่าน้องสวยหวานมากๆคือทุกอย่างพร้อมที่จะเป็นนางเอกได้เลยยังไงผู้จัดต้องรีบมาจีบกันหน่อยแล้วนะคะแล้วก็อย่างที่บอกไปเย็นวันนี้เดี๋ยวเราได้เจอกัน3สาวนะคะทั้งน้องขนมน้องพลอยแล้วก็น้องเฟิร์นนะคะในช่วงถกไม่เถียงห้ามพลาดเด็ดขาด 17:30 น.เปิดช่อง 7 HD ยาวๆไปตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ